8 คำถามผ่านด่านตรวจคนเข้าเมือง How to answer ก็คือ เราจะตอบอย่างไรนะคะ The most common the most most แปลว่าที่สุด common แปลว่าธรรมดานะคะ question ก็คือคำถาม คำถามธรรมดาที่ถามบ่อยที่สุดนะคะ At the immigration ก็คือที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ If you are ready, let's get started ก็คือถ้าคุณพร้อมก็เริ่มได้เลยนะคะคำถามที่หนึ่งก็คือจุดประสงค์ของการเดินทาง จุดประสงค์ของการเดินทางเขาจะถามว่า What is the purpose of your visit? What is the purpose of your visit? นะคำว่า what is ก็คืออะไรนะคะ the purpose purpose คือจุดประสงค์นะคะ your visit visit แปลว่าการเดินทางนะคะ การเดินทางของใครของ your your ก็คือของคุณนะคะ What is the purpose of your visit? นะถ้าเขาถามแบบนี้เราสามารถตอบได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่น มาเยี่ยมเพื่อนหรือเยี่ยมญาตินะคะ ถ้าเรา ตอบว่ามาเยี่ยมเพื่อนเนี่ยนะคะ ก็ให้เราตอบว่า I am here to visit a friend. I am here to visit a friend. I am ก็คือฉันนะ ฉันมาที่นี่นะ here คือที่นี่ เพื่อที่จะอะไร to visit visit ก็คือมาเยี่ยมนะคะ ตรงนี้จะแปลว่าเยี่ยมเยียนแล้วนะคะ เยี่ยมเยียนใครล่ะ a friend ก็คือเพื่อนนะคะ หรือถ้าเยี่ยมเพื่อนหลายคนก็ ตัด a ทิ้งนะ แล้วก็เติมคำว่า friends ลงไปนะคะ บรรทัดต่อมานะคะ อันนี้ I am here to visit my relatives. I am here to visit my relatives นะคะคำว่า ประโยคนี้ก็จะเหมือนกับประโยคแรกใช่ไหมคะ I'm here to visit my ทีนี้กลายเป็น my relative นะคะ ก็คือ relative แปลว่าญาตินะคะ ญาติพี่น้อง มาเยี่ยมญาติพี่น้องของฉันเองนะคะ อันนี้เป็นคำตอบ ของ จุดประสงค์ของการเดินทางในแบบที่หนึ่งนะคะ ต่อมาถ้าเราตอบว่าเรามาเรียนนะ ก็ตอบว่า I am here to study. I'm here to study นะคำว่า study แปลว่าเรียนนะคะ เป็นคำกริยานะคะ I am here for school นะคะ ก็คือมาเพื่อศึกษาต่อนั่นเอง มาเพื่อเรียนนะคะ ต่อมาถ้าเป็นมาเพื่องานนะคะ ประโยคที่อยู่ข้างล่างมาเพื่องานก็คือ I'm here on a business trip. I'm here on a business trip เพื่องานทำธุรกิจต่างๆนะคะ เพื่องานเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจนะคะ ต่อมามาพักร้อนหรือท่องเที่ยวนะคะ ก็จะตอบว่า I am here for a vacation. I am here for a vacation นะคะ ก็คือ คำว่า vacation แปลว่าวันหยุดนะคะ เรามาที่นี่ก็คือมาสำหรับวันหยุดก็คือมาเที่ยวนั่นเองนะคะ อีกคำตอบหนึ่งคือมาหาแฟนหรือมาหาคู่หมั้นนะคะแฟนเราจะเรียกว่า ถ้าเราเป็นผู้หญิงเนาะแฟนก็ต้องเป็น boyfriend นะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น girlfriend นะคะ I am here to see my boyfriend. I am here to see my boyfriend นะคะ หรือตอบว่ามาหาคู่หมั้นก็ I am here to see my fiance. I'm here to see my fiance. Fiance ก็คือคู่หมั้นนะคะทีนี้ถ้าเขาถามเราว่า What is the purpose of your visit? What is the purpose of your visit? เราจะตอบว่าอะไรดี ให้ลองตอบคำถามนี้ โดยเลือกจุดประสงค์ทั้ง 5 อย่างนะคะ ลองตอบมาหรือจะตอบลองตอบทั้งหมดเลยก็ได้นะคะคำถามที่2นะคะ เรามาจากที่ไหนนะคะ เราจะถามด้วยว่าคำถามว่า Where are you from? Where are you from นะคะwhere แปลว่าที่ไหนนะคะwhere แปลว่าที่ไหนนะyou คือคุณนะคะ from ก็คือจากนะ เวลาแปลก็คือคุณมาจากที่ไหนนะคะ ต่อมาค่ะ Where did you travel from นะคะคำว่า where ก็คือที่ไหนเหมือนเดิมนะคะ คุณ travel from นะ travel แปลว่าเดินทาง from คือจากใช่ไหมคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า คุณเดินทางมาจากที่ไหนนะคะ อีกประโยคนึง Where is your hometown? Where is your hometown นะคะwhere แปลว่าอะไรคะ ที่ไหนใช่ไหม Your แปลว่าของคุณ อะไรของคุณคะ hometown hometown แปลว่าบ้านเกิดนะคะ ก็คือบ้านคุณอยู่ประเทศไหนนั่นเองนะคะ คุณมาจากประเทศไหนนะคะ เวลาตอบนะคะเราก็ต้องตอบว่าเรามาจากประเทศไทยถูกไหมคะอันนี้ก็เป็น I'm from Thailand. I'm from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทยนะ หรือจะใช้คำว่า I live in Thailand ก็ได้นะคะ I lived นะ เมื่อกี้ I'm from ฉันมาจากไหนมาจากไทยนะคะ ต่อมาเป็น live นะ live แปลว่าอยู่อาศัยนะคะอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่ประเทศไทย I live in Thailand นะต่อมา My flight come from Japan. My flight คำว่า my แปลว่าของฉันนะคะ อะไรของฉันคะ flight flight แปลว่าเที่ยวบินนะ come from come from แปลว่ามาจากนะ ตรงประเทศนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเดินทางมาจากประเทศไหนนะคะ ถ้าเราเดินทางมาจากประเทศไทยก็ต้องเปลี่ยนคำว่า Japan เป็น Thailand นะคะ My flight come from Japan นะคะ อันนี้อยู่ที่เราว่าเรามาจากประเทศไหนนะคะเที่ยวบินของฉันมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต่อมา I had a connecting flight in China. I had a connecting flight in China. ประโยคนี้จะแปลว่าฉันมี had ตัวนี้มาจาก have นะคะ มีอะไร มีการต่อเครื่องนะ ฉันมาจากประเทศจีนนั่นเองนะชื่อประเทศเราเปลี่ยนได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเดินทางมาจากที่ไหนนะคะ ต่อมา I'm from Bangkok, Thailand. I'm from Bangkok, Thailand. ฉันมาจากกรุงเทพแล้วนะ ตรงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนเป็นจังหวัดที่เราอยู่นะคะ เราอยู่จังหวัดไหนแล้วก็ตามพาสปอร์ตเลยนะคะ Thailand ก็คือประเทศไทย But แปลว่าแต่นะคะ But I'm moving here permanently. But I'm moving here permanently นะคะคำว่า moving moving แปลว่าเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะในที่นี้หมายถึงจะย้ายนะอาจจะแปลว่าย้ายก็ได้นะคะ แต่ฉันกำลังจะย้ายมา here here แปลว่าที่นี่นะคะทำอะไรยังไงล่ะ ย้ายมายังไงล่ะ ย้ายมาอย่าง permanently อย่างถาวรนะคะ อันนี้ก็ลองตอบคำถามนะคะ Where are you from? แล้วก็เลือกคำตอบมาสักข้อหนึ่งนะ หรือจะอ่านทั้งหมดเลยก็ได้เพื่อที่จะทดสอบนะคะแล้วก็มีประโยคอยู่ในคลังของเราไว้เยอะๆนะคะ เพื่อว่าเวลาเขาถามมาจะได้ตอบได้นะคะ Where are you from? อันนี้ครั้งหนึ่งนะคะ Where did you travel from? Where is your hometown? คำตอบ I'm from Thailand. I live in Thailand. My flight come from Japan. I had a connecting flight in China. I'm from Bangkok, Thailand, but I'm moving here permanently. ลองตอบมาดูนะคะสำหรับข้อ 3 นะคะ ก็เขาจะถามว่าคุณมาที่นี่เป็นครั้งแรกไหมนะคะ เราก็จะใช้คำถามว่า Is it your first time here? Is it your first time here? นะแปลว่า Is it ก็คือ ใช่ไหมนะคะ Your first time your คือของคุณ your นะคะ your ตัวนี้นะคะ your ตัวนี้แปลว่าของคุณนะคะ first แปลว่าที่หนึ่งนะ time แปลว่า ครั้งนะคะตัวนะคะคือ here here แปลว่าที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแปลความหมายนี้ก็คือคุณมาที่นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมนะคะ ต่อมาก็เป็น อีกประโยคนึงนะคะ Have you been here before? Have you been here before? ก็คือ คุณมาที่นี่มาก่อนแล้วใช่ไหมคำว่า before แปลว่าก่อนนะคะคำนี้นะคะแปลว่าก่อนนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามสำหรับข้อที่3นะเวลาเราตอบก็ ตอบใช่หรือไม่ใช่นะคะเวลาเขาถามด้วย is am are เนี่ยนะคะก็คือถาม ว่าต้องการคำตอบเป็น yes หรือ no นะคะ ถ้าใช่ก็ yes this is my first time ใช่ค่ะมันเป็นครั้งแรกนะคะ ต่อมาค่ะถ้าตอบว่า no นะคะก็เป็น no this isn't my first time I have been here before นะคะ ไม่นะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันมาที่นี่นะสามารถตอบได้อีกว่า no this is my second time นะไม่ใช่ครั้งแรกค่ะมันเป็นครั้งที่สอง second แปลว่าครั้งที่สองนะคะ ต่อมาค่ะ No I've been here many times ประโยคนี้จะแปลว่า มาหลายครั้งแล้วนะคะ No I've been here many times นะคะลอง ตอบคำถามนี้นะคะ Is it your first time here? Is it your first time here? Have you been here before? Have you been here before? ลองเลือกคำตอบมาตอบสักข้อหนึ่งนะคะ สำหรับข้อ 4 นะคะ เราจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ประโยคภาษาอังกฤษจะพูดว่า How long will you be staying? How long will you be staying? ก็คือ นานเท่าไหร่ how long นะที่คุณ you will you คุณจะ be staying จะอยู่ที่นี่นะคะ หรือคำถามที่ว่า How long are you staying here? นะคะ How long are you staying here? นะคุณจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ อีกประโยคนึง How many days do you plan to stay? How many days do you plan to stay? นะคะ How many แปลว่าเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่คะ วัน How many ตามด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นะคะ ที่คุณจะเป็นไงคะ plan ที่คุณวางแผนไว้ว่าจะพักอาศัยอยู่นะคะ ชั่วคราวนะคะคุณจะอยู่นานเท่าไหร่อยู่กี่วันนะคะ คุณวางแผนว่าจะอยู่ที่นี่กี่วันนะคะ ตอบนะคะ Only 3 days นะ แค่ 3 วันนะคะ Only แปลว่าแค่นะคะ 3 days คือ 3 วันนะคะ About 2 weeks นะคะ ประมาณอะไรคะ weeks สัปดาห์ 2 สัปดาห์นะคะ A month คำว่า month แปลว่าเดือน เดือนหนึ่งค่ะนะคะ I'm thinking 6 months ฉันคิดว่าจะอยู่สัก 6 เดือนนะคะ จะอยู่ 6 เดือน แล้วก็ 2 years until I'm done with school 2 ปีจนกระทั่งฉันเรียนจบนะคะ หรือ until my work is finished นะทำงานจนสำเร็จ จนกระทั่งงานเสร็จนะคะ ก็ถึงจะกลับนะคะ ลองตอบคำถามเราจะอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่คำถามที่ 4 นะคะ เราลองตอบคำถาม How long will you be staying? How long are you staying here? How many days do you plan to stay? นะคะ ด้วยคำตอบข้างล่างนี้